บ่าวนกครับเป็นครับ บรรยากาศครับ
ไปได้ยี่บ่เด้
ซ้าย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  โอ้เอเชียนครับสวัสดีครับเป็นครับ
เรียบร้อยแล้วก็ ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าที่ได้รับใบฎีกา
ครับ นายสามารถครับ นายสินจ้าครับอ่านได้ครับ
ที่ได้รับใบฎีกานะครับ
เอ่ออามัด ครับ
นิมนต์
อันเฮเอเชียนครับ
เจริญพระพุทธมนต์
นี่ครับ
บนศาลาชั้นสองนะครับ
อืม
นิมนต์นะครับ ช่วยอนุเคราะห์สงเคราะห์กันด้วย ถ้าหากรูปไหนที่ไม่ได้ยิน หรือกำลังพักผ่อน อนุเคราะห์สงเคราะห์กันน้ำเอื้นกันบอกกัน ในเวลาอะไรเนี่ยหลังจากเจริญพระพุทธมนต์เสร็จ
เอเชียนครับ
เขาก็จะได้มาหดพระได้ป่ะ
ทำงาน
เพราะว่าหดพระ
อะไรครับ
เอาน้ำแข็งมาใส่ใส่ได้หลายเลยแล้วมันห่อน เอาจนข้างกับใจสั่น
ไปเครื่องบินครับ นะครับ
โด
ในเครื่องบินครับ
เอาไปพอออกพอออกหันไปรับพรนะ
นั่นน่ะ อ้าวถวายถวายใน
ต้นต้นต้นเพิ่นสิใส่
ต้นเด้อถวายต้นเด้อละพรเด้อ
รับพรหาน้ำหยาด
อะไรครับครับ
เพิ่นสิได้ขึ้นไปเจริญพระพุทธมนต์เด้
โอ้โห ช็อตเด็ดครับนะครับ โอ้โหช็อตเด็ดครับในตรงนี้ เดี๋ยวจะแชร์จอเด่นอีกให้นะครับ